สบายดี hora, ทุกคนมินิพาทุกคนมาเกลือหน่องแกะหลัจะพาทุกคนไปเบิ่งหัวอาหารหนองแกะนะวะมันจะเป็นอะไรนะมันจะเป็นคือหัวอาหารอยู่้านท่าบ่อเนาะที่เป็นกระสอบกระสอบนะทุกคนไปเบิ้งน้ำกันเนาะมินิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งหลก็จะพาทุกคนไปยางหลบอเบิ่งแกะที่ซสือมาาไม่แน่เนาะซืือเขาม้าไม้เกล็ดทิพย์สองตนไปเบิ่งน้ำกันเนามันสิ่ตัวใหญ่ตัวหน่อยแล้วราคาที่ซสือมาสิ่ราคาเท่าไรเนาะหลัจะพาทุกคนไปเกลือแกะเกลือหลกแกะเนาะไปเบิ้งน้ำกันทุกคนทุกคนอีก็จะเป็นหัวอาหาร หัวอาหารองแกะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นอดดยนู่แล้แดนมันจะเป็นทอนเป็นทอนแบบนี้หอมหอมก่อ,อนเดมันจะเป็นแบบนี้เลยหอมหอมส่วนประกอบมันจะมีอย่างไนหอกระปุหักันแต่ว่าหนึ่งในนี้ก็คือมีขขาบาเล่น้ำ เวลาเขาเคลียร์ขึ้นมาจะเห็นอันพวกเขาโอ๊ตเขาโอ๊ตเขาอันนี้นี่นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นแถงแบบนี้เนาะย่อย,า,อยาสุดมาจากสีเลยมันจะมีอันเป็นแถงเงยง่ายสูงสูงน,นะที่เขาจะผสมะนะอ,อยู่ข้างนอกจะเราขอัญพาทุกคนไปเบิ้งแ่งตัวหนันเนาะที่ว่ามันจะผสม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 ออกมาละเขาจะจะเอามาใส่ในร่าง,งตัวนี้เมียน ในล่างต้นหนีเหม็นหกะกะมันก็จะเป็นก้อนมึงใหญ่สิทุกแบบพวกสีสูงอย่างสีหลักเวลาเขาตักเขาก็ตัก,ก,ก,กมาตักนะาก็คุดคุดเอาจกขุดมาขุดมาหนาทิ้งขอแต่ละหมื่ก็คืนนอนี่แหละหอบเนี่ยอาหารเกลือแกะ,ะเกลือลูกมันเนาะส่วนแม่มันบอกเลเกลือพี่น้องปล่อยไปตามทุ่งหญ้าแต่ว่าเกลือแต่ลูกมันลูกมันพี่น้องท่านไหนไปขายเห็นนะ ย่างะม่าณซาปลายตันนี่แหละที่ย่างพม่าแบบไปขายแบบทำลุกหมมันใหญ่ก่อนจงเสียไปอีกเอาไปหายมันเหมือละคู่ผสมกับหยานะแือว่าเฮาหายมันกินเหมือละลคะูแล้วมมกันแฮมไม่กินหยาล้ำธรรมศาสตร์ไปน้าือกันตัวนี้เป็นอาหารเสริมมันเถอะนะเหมือละกคุอป็นสิทุุคนเวลาขอยไปปับ๊บมันเห็นขอยนี้มันก็เล่นมาหอมหอมกัมทุกคนหวัวหันนี่นะ อันนี้ทุกคนอันเป็นเครื่องอันผสมอาหารแทนนะเครื่องเหย็ดหัวอาหารแทนนะอาจะเป็นตัวนี้พ่อ่อยเคยถามแฟนผมว่าไม่สักนี่แฟนบอกว่าเครื่องที่มาเห็ดของเครื่องที่เขาจะใส่หัวอาหาระน่ะให้แกะให้ยังนี่แหละบอกว่าข้างในมันเป็นขบวนการแนวใดมันพันพวนกันแนวใดมันดาเนินการแนวใดเนาะแต่ว่าเป็นแท่งแนวนี้แท่งมาง่ายๆซะพี่น้องไปทุกคนไปเกลือน้ำกัน ยางขาม่านี่จนันนันมันเห็นข่อยบอ่านด่จันนันมาถิ่มอ่ะเด่ทุกคนุ่นอยูุ่่นเด่มันเกลี่ยมสียางมากแหละแลนมนแล้วพี่น้องุ่นพอนั่นอยู่ใกล้ๆภ่นแต่ว่าพวกนี้มัน แกมสแตนบายไปเลยนะพวกนี้นะมันหัวโมงไรไปเทาสีเกลือมันนี่มันแกมมาสแตนบาย่านละมันเห็น่านล้วมันก็มาแล้วแหละ <c oughs> มือน,นี้อากาศพี่น้องโอ้ยตื่นสามาเจ็ดองศาเดี๋ยวนีห้ากว่าสิบองศาขนาดไม่แดดเลย <c oughs> ก็ยังแบบโอ้ยตายนี่มันจะเป็นแบบถ้าเกิดว่าจะได้บอลบอลหงหัวอาหารมันจะไป็ดเลยทุกคน มันก็จะอาหัวปอนปอนเขาไปกินอยู่ท้างในันี้เลยทุกคนเราคอยก็จะเอาอันหัวหันเลยก็จะเอาหัวหานใส่แบบนี้อ๋อข oh. วดมันก่อนนี่ทุกคนนะตาหัวหานก็ประมาณนี้เลยอัดไหว้บัดน,นี้นะมันก็ขากินได้ทั้งสองฝากเลยนี่เจีวเาพวกนั้นบ่มา นี่สิวัยยุกโกรี่สิวัยโอเคฝนตกทุกคนเมื่อคืนนี่ฝนตกไหมตัวมันเปียกเบ็ดตัวมันเปียกเบ็ดฝนตกแต่ว่าฝนบ่ได้เขาหอนในหิวหนังมันเด้อพี่น้องเนี่ยมันมึงตีขนมันบาง่นาะเปียกยุตแต่เปียกแต่ทั้งนอกเนาะบ่ได้เขาหอนทั้งในมัน ทุกคนไปเบิงอันแกที่สื่อคำว่มมาไมา่ไปเบงิงกันทุกคนมันจะเป็นตัวนใดมันสหไงส,ใใใใใสิน้อยเป็นไรเนาะสื่อคำว่าไม่หันเจ็ดสิบสองตัก็สืมม่อมาหมูว่าอันนี้อออมันขานตอบสวยเลยทุกคนเอ้มัน,กน,กน,นแก,นนแกนทุกคนไปทุกคนสิพภาพไปเบิง่งน้องแกผมเป็นน้องแกตัวใหญ่เลยทุกคนประมาณ สองปีห้าสี่ปีแล้วที่ซื้อเข้ามาใหม่ไปเพิ่มน้ำกันเดี๋ยวทุกคนม,น,กมนมาแล้วดิเห็นดิเกมแลนมาแล้วดิเห็นหมูกินแล้วเพิ่กกันยางมาแบบนี้นะที่แหลกเอ,อิดบ่วยอมมาไหม,ไมพ่นมันเกมพาก,กันมาซร้างยางมะหอดมูกินเบิดป่าละมาสาและพวกน,นี้นะไ,ไปทุกคนสิพาไปเบิ่งแกะที่ซื้อมาใหม่กันไขประตูขอไปพี่น้อง เฮลโหลนี่มันอยู่นี่จ้าทุกคนเจ็ดสิบสองโตทุกคนเฮลโหลสือมานะในราคาที่รวมทั้งบดนี่แปดพันบาท่ะทุกคนบางโตับกัก โตหนึ่งลอยหาสิบพาวบางโตกะบลอยซาพาวมาจากสามฟาร์มซื้อมาอายุสองหาสี่ปีเขาเพราะว่าซื้อพวกนี้มาไม่แต่ตัวแมวว่ดซื้อมาแบบ้ามันมาเกิดลูกต่อฮนะทุกคนแล้วเวลาเฮาเลี้ยงไปได้หนึ่งเนาะมันเกิดลูกเนาะแล้วถ้าก็เลี้ยงลูกมันไหนประมาณสี่ห้าเดือนแล้วลูกมันไม่คล้ายแล้วพองนี้ก็จะเกิดลูกต่อเกิดลูกต่อเฮากั อายุการเข้ามันนี่เขาก็จะเก็บมันหนัประมาณหกปีเนาะหลังจากนั้นเขาก็ขายออกเพราะว่ามัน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 เถาแล้วสินะมันก็บอสมัดสีหายหลุดเรียรายแล้วสุกหว่าแล้วก็บวชแข็งแหงสิเขาก็ขายมันออกเนาะแต่ว่าลักๆก็จะใส่จะเก็บไว้กับประมาณหกปีเนี่ยแหละทุกคนถ้ากายหกปีก็คือขายออกพี่น้องแต่ว่าแกะแต่ละตัวมันก็จะออกประมาณสองห้าสามตัวเนาะแต่ละตัวนะ มันบบขุนทุกคนมันบบขุนมันบบขุนคือแกะที่เขาเคยเกลือมันถ้าตัวไหนที่เท่าเคยเกลือมันมันจะขุนแต่ว่าแกะไีนแกะสิวมากม่มันก็บโขุนบันไดเฮลโหล มันยาการหลบหลบกันจะประมาณนี้เลยทุกคนขามขามห้องไปฝันนั่นค่ะขามกระแพงไปฝันแล้วมันเป็นห้องมันเป็นห้องแล้วก็ยางคือไปน้อยนึงมันจะมีน้ำตกขอยพูวิ่อย่ามีงานกับมะลินกับแกะกับม้าไปพี่น้องเอ้คาดว่าเงาก็ไไ้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีนะสำหรับให้ทีเบิร์คลิปนี้มาจนจบนข,อขอบใจได้ยๆเนาะพามาทั่วพามาเบิรงวิธีชีวิตของเกษตรกรชาวนศ้าอังกฤษเนาะสนะบทของเขาเจ้าว่าเขาเจ้าดำเนินชีวิตแนวได้เนาะวิธีชีวิตเกี่ยวกับขาเจ้าเฮ็ดแนวไดเนะาะก็จะประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนกระบวนการมีอีย่างไรเนาะก็แค่ขายคือบา้านเฮาหแหละแต่ว่าบ้านขาเจะาจัดการแบบเป็นระบบไร้กลัวเนาะ เอีสานก็เป็นระบบส่วนไรเอกสรารทุกอย่าง,มงกกแมน่นอยู่ว่าเป็นเฮ็ดเหตุเกษตรตะก่อนนี่ต่างเนาะแต่ส่วนไรมันก็จะมีพวกเพเปอร์เวิร์กนาะหัวเกี่ยวกับเอกสรารเกี่ยวกับสัตวดยังจะต้องหลาเฮ็ดเนาะเจ้ามีสัตว์จักโตสีก็ต้อกในหน้างานให้ทางการหูทางหน่วยเทือนหน่วยจังบวัดเนาะคลายหัวหน่วยงานกนสิรกรรมของประเทศเขาเนาะหูเนาะให้รัฐบาลหูว่าเออแก้ในตัวในฟาร์มจะมีจกักโตเนาะแล้วกษะมันตายไปนะ บอกออา,ามันตายเลยทุกคนต้องบอกว่ามันตายถ้าส่ติมันตายก็ต้องบอกามามว่า,กกา,มามันตายไปจากโตเนาะคายออกจากโตู้เฮาต้องไลยบอกเนาะคือตามที่ถามพอแฟนนะพอแฟนะ่ะสุดก่อนเห็นเมนบอกได้บอกแบบเราติดโควิดเนาะแล้วก็ลืมสินะรัฐบาลเขาจะทำเป็นยังจะคือรายงานสาระใช่ไงสินะคะจะแบบสักทามสอบทามสินะพอสนามแบบเฮาต้องบอกเขาแจง้งเขาละเอียดเนาะเป็นยังต้องแจ้งเขาละเอียดบอกเขาละเอียดเพราะว่าหาห้าบอกเขาละเอียดเ้าแจ้งเขาละเอียดเฮาแบบมีพฤติกรรมกัน การเช่นเคยการเฮ็ดงานที่ดีสินะเป็นฟาร์มที่ดีนะหนึ่งฟ้ามหักระได้จัดอันดับเป็นฟาร์มดีเด่นเนาะแล้วก็สิได้แบบสูว่าเฮาอยากขอทุนในการที่ว่าเฮาอยากมาเฮ็ดกระสิกรรมย่างต่างสิไะเฮาฐานะท่าธนาคารเนาะเข้าใจจะอนุมัติให้เฮาไว้เพราะเฮามีเครดิตแล้วอีกอย่างมันก็จะเป็นเกินอย่างการลดหย่อนภาษีอย่างต่างๆเสียทุกคนถ้าเฮาแจ้งละเอียดเฮาแบบมีวินัยอกแล้วก็ ือระเบียบก้นไม้ระเบียบภาษีเขาอย่างต่างต่างสินเ้าก็จะได้เครดิตด,ดีเห็นจ้ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนขอบใจหลายเนทุกคนท,ท,ท,ที่ติดตามฝากทุกคนสวยกดไลค์กดแชร์ให้เยอจ้าไปก่อนบ๊ายบาย